มาบัดนี้เขาคั่วเฮ็ดกับเขาวแล้วพี่น้องเอ้ยทอดปลาไปหามาพี่น้องเอ้ยหาตามคลองธรรมชาติมัน ในบ้าน ทำการทอดนะครับเนาะ
เรื่อง
ทอดปลากินเขาวแล้วมันหิวเขาวแล้วไปหาปลาไอ้ใส่หม้องพี่น้อง ใส่ปลาขาวพอได้กินอยู่ โอ้ย กลับมาถือมาเบิ่ง
ไปทำให้มัน
เนี่ย
ปลาซิว
ได้ยังอีกแค่
ฉันได้ปลาซิว
ได้ฮอด นี่
อุ้ยไข่ด้วยนี่ปลาซิวไข่
ได้ฮอดปลาซิวได้พี่น้องพุ่นน่ะ
ปลาซิวไข่
ได้ปลาซิวมาถ้วยประมาณถ้วยหนึงนี่แหละ
ไปสิอ๋อ
เออ เนี่ย
ใส่ผักชีนะ
ปลาซิวอ๋อไอ้มุกหมอเนี่ยเอิ้นเนาะกับทอดปลาพี่น้อง อุ้ย
ตัวได้หน่อยแท้
คุณ เอาซ้ำนี่เนาะ
เหรอ
พันปดมันตัวหน่อย โอ้ขั่ว
เนี่ยไข่ได้นี่ ไข่ได้นี่
ลุงสาร ขั่วบดบาดจังสีเราพี่น้องเอ้ยที่ครับแก็บแน่น้อยเอาทนเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะสนับสนุนกันไปเนาะอ่ะใจเตอเฮา นี่นะเฮ็ดกับเขาวกับน้ำแต่ละมือเนาะอันนี้ก็เป็นต้มไก่โอ้ต้มไก่เด้อแต่กระดูก ปลานี่แหละเอ้าคน เนื้อน่ากินพี่น้องเอ้า
ปลาทอดไม่ไหมแต่แซ่บเด้อนี่ปลาอันนี้เนาะ
อืม ปลาซิวกระเดืองครับต้องผัด โอ้ตัวใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ข้าวเหนียวมาวันนี้เก็บ ตำบักหุ่งเนาะ
ตำถั่ว
ตำถั่วก็อร่อยนะครับ
เอาไป
ตำถั่ว
เนี่ยกำลัง
โอ้ อ่ะอูปลาซิวเด้อพี่น้องหมกหม้อมัน หมกหม้อปลาซิวนะครับ
ใส่น้ำเพาะเจาะนี่ บ่ต้องใส่หลาย
ประมาณถ้วยหนึ่งพี่น้อง เปิดเบิ่งก่อนนะ เปิดหมกหมกหม้อปลาซิวพี่น้อง เดือดแล้ว ปลาตัวน้อยข้าวเดียวก็สุกเลย หาอยู่หากินก็พอได้กินอยู่ได้พี่น้องเลยน้ำข้องก็ดี ปลาซิวเอาม่อง ม่องปลาซิวไปใส่อ่ะ พอได้กินอยู่ ซิมก่อน ปาดแซ่บตัวนี้ ผมหม่ำล้ำ ผมขี่มันนะ <laughs> มา
ปลาซิว
ผมขี่ปลาซิวเนาะอ๋อนั่นพี่น้องเอ้ยมุก อืม
เสร็จแล้ว
น่ากินเนาะเอา
ต้องปิดแก๊สไปฉันสิได้กินอัน
โอเคครับผม พร้อมเสิร์ฟ